สวัสดีค่ะท่านผู้ชม รับอรุณยามเช้าไปกับรายการธรรมสาธุ จากนั้นฟังคติเตือนใจพร้อมข้อคิดในการใช้ชีวิตที่ถูกทำนองคลองธรรม ในรายการมงคลชีวิต เวลา 7 นาฬิการับชมเมืองหุ่นยนต์ ต่อด้วยรายการสุขพอขอปัน ปิดท้ายช่วงนี้ไปกับรายการก้าวสู่วันปกติใหม่ค่ะ เมืองเขียวสดใส ร่วมใจวางแผนเพื่อโลกนะคะ จากนี้ไปเชิญรับชมร้องรำทำเพลง เวลา 9 นาฬิกาพบกับรายการ Idol Club ต่อด้วยรายการเจ้าสัวหัวดิจิทัล จากนั้นรับชมรายการพัฒนาครู และมาปิดท้ายช่วงนี้กับรายการ Electricity and Life ค่ะ สรรพสัตว์เป็นสมบัติของป่า ศีลธรรมจรรยาเป็นสมบัติของคนนะคะ จบจากแจ้งรายการแล้วติดตามชมสนุกคิดคณิตศาสตร์ จบแล้วมารับชมรายการประวัติศาสตร์ชาติไทย เวลา 13 นาฬิกาชมรายการข่าวการศึกษา ต่อด้วยรายการจีนจำเป็น และมาปิดท้ายช่วงนี้กับรายการ Are You Ready 3 2 1 ค่ะ ป่าสวยเพราะรวยสัตว์ ป่าพิบัติสัตว์ต้องหนีนะคะ หลังจบจากแจ้งรายการแล้วชมรายการไขรหัสลับชะตาตัวเองสู่ความสำเร็จอย่างมีความสุข เวลา 15 นาฬิกาพบกับรายการทำกินก็ได้ทำขายก็ดี ชุดเค้กและคุกกี้ ตามด้วยรายการสุขพอขอปัน จากนั้นชม Idol Club และมาปิดท้ายช่วงนี้กับเมืองหุ่นยนต์ค่ะ หยุดคิดก่อนใช้ ร่วมใส่ใจพลังงานนะคะ จบจากแจ้งรายการแล้วพบกับข่าวการศึกษา จากนั้นมารับชมรายการยักษ์คู่รู้คิด เวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีพบกับรายการเจ้าสัวหัวดิจิทัล แล้วมาร่วมกันดูแลร่างกายให้แข็งแรง ในรายการฟื้นฟูดูเฟิร์ม และมาปิดท้ายช่วงนี้ไปกับหุ่นดีสร้างได้ค่ะ ร่วมแรงร่วมใจพัฒนาน้ำใสคืนสู่ชุมชนนะคะ หลังจบจากแจ้งรายการมาเตรียมตัวสอบกับรายการ ETV ติวเข้มม.ปลาย วิชาสังคมศึกษา เวลา 20 นาฬิการับชมข่าวในพระราชสำนัก สำหรับช่วงท้ายนี้ชมรายการพัฒนาครูค่ะ จบจากแจ้งรายการแล้วชมรายการยอดคนพันอี จากนั้นพบกับรายการเด็กปั้น ต่อด้วยรายการเพื่อชีวิตและสุขภาพ ก่อนนอนคืนนี้มาร่วมกันสวดมนต์ในรายการธรรมสาธุ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ